ตลาดไชยทิศวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ตลาดเปิด วันนี้หรือเปล่าไม่รู้ เริ่มมีแม่ค้าเต็มเลย ขายของเยอะแยะ
มันไม่เคยมาก็งงวะ รอบแรกยังงง เข้าไปเข้ามา
อย่ายืนบัง
เอาไข่เลยนะจ๊ะ